สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะจ๊ะ ก็นะคะวันนี้นะคะวิเคราะห์หวยฮานอยปกตินะคะ ซึ่งนะคะแอดสังเกตมานะคะในคลิปก่อนหน้านั้นที่เราวิเคราะห์ไปแล้วเนาะว่า ฮานอยปกตินะคะจะไหลก็คือ ศูนย์กับหกนะคะจะไหลศูนย์กับหก ซึ่งวันที่ยี่สิบห้านะคะฮานอยปกติผลออก หกสองห้าศูนย์หกนะคะตัวที่เข้าก็คือ ศูนย์ หกนะคะก็เข้านะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะฮานอยปกติออกหกหกเจ็ดหกแปด นะคะ ผลก็เข้าหกนะคะ ก็เข้าตัวหกเนาะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้แล้วกันเนาะจะได้ไม่เห็นชัดๆค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะฮานอยปกติออกห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้จะเข้าศูนย์กับหนึ่งเลยนะคะเอ้ยจะเข้าศูนย์กับหกเลยนะคะ นะคะเข้าศูนย์กับหก สังเกตดูนะคะยังไหลอยู่นะคะศูนย์กับหกนะคะ เนี่ยเนี่ย อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีนี้ดีกว่า สีเขียวดีกว่าเนาะ อ่ะข้าวนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะฮานอยปกติออก ศูนย์หกสามศูนย์หกก็เข้าอีกอะค่ะศูนย์กับหก นะคะศูนย์กับหกอีกนะคะเข้าอีก วันที่ยี่สิบเก้าฮานอยปกติออกนะคะสองเก้าแปดหกสองตัวนี้จะเข้าหก นะคะจะเข้าหก นะคะ วันที่วันที่สามสิบนะคะฮานอยปกติออกเจ็ดศูนย์สอง แปดสามนะคะตัวนี้จะวันนี้จะเข้าศูนย์นะคะจะเข้าศูนย์เนาะ นะคะ เมื่อวานผลฮานอยปกติออกหนึ่งหกหกหกเก้าโอ้โหวันนี้นะคะ หก บนล่างนะคะ เดินดีจริงๆหกนะคะเห็นไหมคะตัวไหลของเราก็คือศูนย์กับหก หนึ่งงวดนะคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดนะคะเจ็ดงวดศูนย์กับหกไหล นะคะศูนย์กับหกไหล เจ็ดงวดละ ทีนี้นะคะเราจะมาดูวันนี้ก็คือวันที่สอง พฤษภานะคะ ถ้าเราจะใช้ ตัวไหลนี้นะคะคือศูนย์กับหกไหล นะคะเดี๋ยวแอดจะเจาะให้ นะคะ คือถ้าใช้ศูนย์กับหกไหล ตัวจับนะคะวันนี้แอดจะได้ตัวจับ นะคะเดี๋ยวนะ แอดจะได้ตัวจับอย่างนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ ตัวจับ คือตัวจับตัวนี้นะคะตัวจับนี้นะคะบางวัน นะคะบางวันก็เข้านะคะบางวันก็ไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวดูตัวจับนี้นะคะอันนี้แอด แอดดูตัวจับให้อ่ะอย่างวันที่ วันที่ยี่สิบห้าผลหกสองห้าศูนย์หกอ่ะหกสองห้าศูนย์หก นะคะหกสองห้าศูนย์หก หก สอง ห้า ศูนย์ หกนะคะหกสองห้าศูนย์หก นะคะ เดี๋ยวนะ อือหือไม่ได้ หกสองห้าศูนย์หกผลก็ออกหกสองอ่า ตัวที่ได้นะคะก็คือได้เด่นแปดกับสี่นะคะ ได้เด่นแปดกับสี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดขอลบนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีสูตรมันเพี้ยนนิดหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไร อ่ะนี่นะคะได้แปดกับสี่นะคะดูตรงนี้คือดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ อ่าไปไหนละ อ่ะดูตรงนี้ได้แปดกับสี่นะคะ ได้แปดกับสี่นะคะ ถ้าจับนะคะก็คือ อ่าหกสองห้าศูนย์หก อ่าตัวนี้ค่ะก็คือวันที่หกก็คือ หกหกเจ็ดหกแปดนะคะก็คือข้าวตัวหกแปดนะคะ ก็คือจับได้หกแปดเนาะ ก็คือจับได้หกแปดเดี๋ยวมาไว้ตรงนี้นิดนึง จะได้เห็นชัดๆนะคะอ่ะดูอย่างนี้เนาะ เนี่ยก็ได้นะคะจับมาก็จะได้ศูนย์แปด นะคะแปดศูนย์แปดหก แล้วก็แปดสี่นะคะผลออกนะคะ ผลออกหกหกเจ็ดนะคะหกหกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะ หกหกเจ็ดแล้วก็หกแปดก็คือเข้าตัว แปดหกเนาะ อ่ะยังยังคิดต่อนะคะอย่างวันที่ ยี่สิบหกนะคะเราก็ ใช้ จะลองใช้สูตรนี้คำนวณอีกวันหนึ่งหกหกเจ็ดนะคะ หกหกเจ็ด แล้วก็หกแปดเนาะ จะได้ศูนย์หกนะคะอ่ะตัวนี้มันจะเป็นศูนย์หกคือตัวเด่น นะคะ เมื่อวานผลออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหกเก้าเนาะ ตัวนี้นะคะหนึ่งหกหกหกเก้า ย้อนไป ย้อนไปวันที่ เจ็ด ศูนย์ สอง แปด สามอ่ะ ถ้าเมื่อวานนะคะถ้าเราใช้ศูนย์กับหกจับนะคะมันก็จะได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าแล้วก็หก เก้า หก ห้าออกหก เก้าเนาะวันนี้แอดจะลองใช้ตัวนี้จับดูนะคะก็คือใช้ผลของเมื่อวานคือหนึ่ง หก หก นะคะหนึ่ง หก หก แล้วก็หก เก้านะคะหก เก้า สูตรจะได้นะคะคือ เก้ากับห้านะคะเก้ากับห้า เก้ากับห้านั่นหมายความว่าเราจะใช้ศูนย์กับหกจับเก้ากับห้านะคะก็จะได้เป็นศูนย์ เก้านะคะแล้วก็ศูนย์ ห้า นะคะแล้วก็หก เก้า หก ห้า สี่ตัวเนาะ ลองลองดูนะคะ สี่ตัวเด่นวันนี้นะคะจะใช้ตัวไหลตัวนี้นะคะในการคำนวณ นะคะก็คือจะได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก เก้า หก ห้าเนาะ ลองลองเอาไป นะคะลองลองเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะว่าถ้าวันนี้ สุดไหลศูนย์กับหกเข้า พรุ่งนี้แอดจะมาจับให้อย่างนี้อีกนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะที่รับ ฟังและก็ติดตามกันอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะเพื่อรับแนวทางดีๆทุกวันสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ